เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ เอฟ ซี สวัสดีคุณลุงคุณป้า ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดนะครับ ช่องครูโด่ง Coin เราก็ ครูโด่งก็พูดเสมอนะครับครูโด่งไม่ได้เป็นช่องที่ใหญ่โตอะไรมากมาย แล้วก็ ไม่ได้เป็นช่องเขาเรียกว่าคนที่เป็นพ่อค้ามาทำช่องเพื่อจำหน่ายขายเหรียญด้วย ครูโด่งก็อยู่ใน เขาเรียกว่าในโหมดของคนที่เป็นนักสะสมอยู่นะครับ วันนี้ยังไม่ได้เป็นพ่อค้าก็ยัง ทำงาน เป็นปกติอยู่แต่ว่าก็อาศัยว่าเราชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมในการเก็บสะสมเหรียญสะสมธนบัตรมาอยู่ระยะหนึ่งแล้วล่ะ ก็ลองลองดูนะครับครูโด่งก็พูดเสมอนะครับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดบางทีหลายๆคนหลายๆท่านไม่ทราบว่าเหรียญกษาปณ์ที่มีอยู่ในมือบางทีมีมูลค่าสูงนะครับบางเหรียญก็หลักร้อยก็มีหลักพันก็มีบางเหรียญถึงขั้นหลักแสนก็มีแต่ว่าพอคนเหล่านั้นท่านเหล่านั้นไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมพอไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมเสร็จก็ไม่รู้บางทีสูญเสียโอกาส ไปเจอพ่อค้าหัวหมอนี่โอ้โห ประหลาะรับซื้อนะครับเช่นบางเหรียญสมมติเหรียญหนึ่ง มีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทสมมุตินะครับในระบบหมุนเวียนหรือว่าการซื้อขายเหรียญกันเนี่ยขาย หนึ่งหมื่น บาทแต่พอเราไม่รู้นี่ไปเจอคนที่รู้เฮ้ยขอซื้อเหรียญหนึ่งบาทขอซื้อ หนึ่งพัน บาทโอ้โหคนบางคนพอคนไม่รู้ราคาตาโตเลยพอตาโตเสร็จจะทำไงล่ะเสร็จเขาเลยทีนี้อ่า หนึ่งพัน ไอ้คนนั้นก็มาขายต่อนะครับได้กำไร เก้าพัน หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง ต่อก็ประมาณนี้แหละก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นกำเนิดของช่องครูโด่ง Coin นะครับก็แบ่งปันข้อมูลข่าวสาร หลักๆคือครูโด่งก็โดนมาเหมือนกัน ก็เราก็โดนมาแบบนี้แหละมีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะมีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ของครูโด่งนี่บวกกับโง่ด้วยเพราะว่าประสบการณ์น้อยสมัยก่อนนะครับแต่ว่าปัจจุบันก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายก็ ยังศึกษาอยู่ทุกวันความรู้ไม่มีคำว่าสิ้นสุด ทีนี้มาพูดถึงเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่ก็ต้องบอกว่าเป็น อีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งตามหา แล้วก็อยากได้มากๆนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกสำหรับเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกนะครับ ผลิตออกมาโอ้โหหลายร้อยหลายพันล้านเหรียญ ยิ่งผลิตเยอะโอกาสคลาดเคลื่อนก็เยอะ ครูโด่งรับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเกิดเป็นเหรียญสวยๆใหม่ๆ เดี๋ยวลองเข้ามาดู การออกแบบดีไซน์นะครับ ด้านหน้าเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยแบบนี้แหละในหลวงรัชกาลที่เก้า ขอบก็จะเป็นเฟืองจักรโดยรอบเหรียญนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตาพระราชพิธี ฉลองสิริราชสมบัติกาญจนาภิเษกห้าสิบ ปีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับผมนี่นี่การออกแบบดีไซน์ แต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ มีการค้นพบค้นเจอเหรียญที่เป็นพระเศียรตรง เน้นย้ำนะครับ พระเศียรตรงก็คือเนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย ถือว่าเป็นเหรียญปกติ แต่มีการค้นพบค้นเจอเหรียญที่เป็นพระเศียรกลับหรือว่าพระเศียรสลับนะครับ พระเศียรกลับหรือพระเศียรสลับเนี่ยของครูโด่งยังไม่มี มันก็เลยเป็นสาเหตุให้เราตามหาแล้วก็อยากได้เนี่ยครับผม พระเศียรกลับพระเศียรสลับนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าถ้าเกิดใครมีแล้วหาที่ขายไม่ได้ เดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตนะ นี่ก็เป็นเหรียญสิบบาทที่ครูโด่งรับซื้อมาเห็นไหมเนี่ยพระเศียรกลับหรือพระเศียรสลับหลายคนอุ้ยครูโด่งไม่ซื้อหรอกก็เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยของครูโด่งไม่มีเหรียญหนึ่งบาทนะครับเหรียญสิบบาทครูโด่งมีอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นใครมีเหรียญหนึ่งบาท จับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดูถ้าด้านหัวด้านก้อย หันไปคนละทิศคนละทาง ครูโด่งรับซื้อนะครับ พระเศียร กลับหรือพระเศียรสลับเรารับซื้อคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆนะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.